ขั้นเทพเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นไงบ้าง ถือว่าสวยเลยนะครับอ้าวันนี้ผมบอยสิทธินคราชพามาดูที่ติดภูเขาใกล้ภูเขาสุดๆแล้วสุดๆแห่งความใกล้แล้วนะครับเป็นโฉนดคุดแดงด้วยอ่าเป็นโฉนดคุดแดงอยู่ข้างหลังผมภูเขานี่ล้อมรอบอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้าน น้ำมีไฟมีใครเข้ามาก็ฝากทักฝากทายกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหมุนตัวให้ดูภูเขานี่รู้สึกจะสามร้อยหกสิบองศาเลยอะรอบด้านอ่าแต่ที่สบายใจได้คือเจ้าของท่านเนี้ยเนี่ยเนี่ยยืนอยู่เนี่ยเสื้อขาวรูปหล่ออยู่เนี่ย สบายใจได้มาร่วมงานแกๆเยอะแล้วแก ตรงไปตรงมาในการโฉนดคุดแดงก็บอกคุดแดงน้ำไม่ท่วมก็บอกไม่ท่วมมีน้ำก็บอกมีน้ำมีไฟก็บอกมีไฟนะไม่คดไม่โกงถ้าคดโกงไม่มาเสียชื่อผมตายแน่เดี๋ยวจะพาไปดูนะเดี๋ยวจะพาไปดูอย่างละเอียดเลย เดี๋ยวจะให้หมุนตัวไปไปดูกันว่าเป็นไงบ้างขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับสบายใจได้ อันไหนดูแล้วคนซื้อจะมีภัยคนซื้อจะโดนหลอกผมไม่มาสบายใจตรงนั้นได้ไปกลับกล้องก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมทางแอปสีดำใครเข้ามาก็ขอ เคาะหัวใจสักคนละ สามสี่ ดวงทางแอปสีแดงสีฟ้าก็ฝากชัดหน่อยถ้าเกิดสัญญาณชัดสวยฝากพิมพ์สวยนะครับชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยละกันร้อยกว่าคนแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับ คอมเมนต์ไม่ได้อ่านเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นไงบ้างอ่ะตามผมบอยสิทธินาคราชมาเลยข้อดีมีนะข้อเสียก็มีแต่ข้อดีเยอะกว่าข้อเสียตามมา อ้าวไปเลย แป๊บเดียวนะครับผมกลับกล้องก่อน อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวนะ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  อ่ะตามมาเลยครับนี่ดูภูเขาก่อนให้ดูภูเขาก่อน สามร้อยหกสิบองศานี่หญ้าเนเปียนะไม่ใช่อ้อยนะครับดูหญ้าดูหญ้าดูหุบเขาสวยไหมมุมนี้สวยไหมฮะสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยนี่นี่มุมนี้เขียวขจีเลยนี่โอ้โห นี่กับผมเชิญพี่ชายใจดีมาตรงนี้ดีกว่าผมชอบหญ้าพี่ครับสวัสดีครับ โอ้โหคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียงเลยพี่พี่
แล้ว
พี่พี่หนุ่มขอ
ตามกัน
อ่าพี่หนุ่มขออนุญาตนิดนึงพี่ยืนตรงนี้ดีกว่า
ครับ
อันนี้มันมันทุ่งหญ้าอะไรเนี่ยพี่ข้างหลังพี่นี่
อันนี้หญ้าลีเปียครับ
คนกินได้ไหม
ไม่ได้ดิให้งัว
ให้วัว <laughs> อ่า
ให้งัว ให้งัว ตัดให้งัว บอกว่าตัดเรื่อยแหละครับ ตัดว่าขึ้นใหม่ แตกใหม่
อ่าว้าววิวโอ้โหพี่มีคนชมว่าวิวสวยมาก
สวยมาก อันนี้สวยมากครับ อันนี้หายาก
อยู่นะ ไม่ค่อยมีเหรอพี่
คือไม่ถามว่าค่อยมีคือหมด
หมด ใช้คำว่าหมด
<laughs> ใช้คำว่าหมด
อ่า
แต่พอดีมันมีแปลงเนี้ยสองไร่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะเข้าที่เราเนี่ยผมต้องถามก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี จะงงอันนี้พี่หนุ่มใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับหนุ่มกะลัน
อ่าพี่หนุ่มหนุ่มกะลัน
เจ้าเดิม
คนมีชื่อเสียงแห่งความซื่อตรงที่ว่าขายที่คุดแดงก็คือคุดแดง
ถูกต้อง ใช่
คุดแดงจริงนะพี่นะ
ชุดจรวดกุดแดงนี่นอสี่สิ
ไม่ใช่สีเหมือนข้างหลังพี่สีเขียวนะ
ไม่ใช่ดิ
อ่า
แดง
ว่าแต่วิวสวยๆยังไงพี่หนุ่มครับเราอยู่ที่ไหนกัน
เราอยู่ที่ตำบลนิคมเกษตรอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณหรือห้วยขมิ้น
ห้วยขมิ้น
นะเขาเนี่ยห้วยขมิ้นภูเขาเรียก
ด่านช้าง โอ้นี่นี่พี่ข้าง
แต่อยู่ในนิคม
อ่าพี่
ครับ
ที่ของนิคมเกษียวเนี่ยมันมีทั้งคุดแดงคุดเขียว
คืออย่างนี้มันไม่มีคุดเขียวหรอกมีคุดแดงครับ ไม่มีโฉนด
สองอย่างเท่านั้น
สองอย่างเท่านั้น
อืมแล้วอยู่ในอย่างไหนพี่
เราอยู่อย่างมีโฉนด
อย่างมีโฉนดอ่ะผมเกินเกินถามพี่ก่อนผมรู้แล้วนะพี่นะหนุ่มพี่หนุ่มครับว่าอยู่นิคมเกษียวด่านช้างสุพรรณบุรี
ถูกต้อง
สูงกว่าระดับน้ำทะเลสักกี่เมตร
แปลงนี้น่าจะแต่ไม่ผิดร้อยหกสิบเมตร
ร้อยหกสิบเมตร
ครับ
โอ้โห
แปลงนี้นะร้อยหกสิบเมตร
อ่ะ ถ้าเกิดสมมติน้ำทะเลมันมาท่วมตรงนี้กรุงเทพจะเป็นยังไง
โอ้ย หากรุงเทพไม่เจอแล้วมั้ง
<laughs> อยู่ก้นบึ้ง
อย่าว่า อย่าว่าว่ากรุงเทพเลยจังหวัดใกล้เคียงก็ไปกันหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วอ่า
ไอ้ตรงสุพรรณก็ไปหมดแล้วเหลือตรงนี้ไง
เดี๋ยวตรงนี้
เออ
อ่ะผมถามนิดนึงพี่วิวสวยๆอย่างเงี้ยตกไร่ละเท่าไหร่
อันนี้ไร่สี่แสนห้า
มันยังมีอีกเหรอสี่แสนห้า
มีผมมีให้สี่แสนห้า
เขาเป็นหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนกันหมดแล้ว
ไม่เราขายแค่นี้พอสี่แสนห้า
อ่ะ สี่แสนห้าผมถามพี่ก่อนน้ำไฟฟ้าล่ะ
ไฟฟ้าดีเสาดี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูว่ามี
น้ำนี่ก็เดินไปแล้ว
อ่า
มีน้ำมีไฟพร้อม
พร้อมหมดเลย
ครับ
แล้วมาอยู่ในนี้พี่ภูเขาสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยผมกลัวน้ำป่าจังเลยดิ
ไม่มีครับที่นี่ไม่มีน้ำหลากคือฝนตกเนี่ยมันก็มีน้ำไหลแต่มันไหลไปที่ต่ำเพราะเราที่สูง
อื ม
มันจะมีร่องน้ำธรรมชาติมันอยู่แล้วครับ
สบายใจได้
ถ้าเป็นถ้าน้ำหลากไม่มีบ้านคนหรอกครับ
อ่า
คนจะไม่มาปลูกบ้านอยู่แถวน้ำหลากหรอกครับเนี่ย
เออ พี่หนุ่มนิดนิดนึงฮะ บ้านคนพี่พูดถึงบ้านคนนี่
ข้างหน้านี่เนี่ย
เต็มไปหมดเลย
แล้วข้างนู้นอีกแล้วนู้นก็มีเป็นรีสอร์ทอีกนะ
อ่า มีอีก
นี่ครับ
เดี๋ยวแผ่นกล้องไปเห็นเรื่อยๆแต่พี่หนุ่มครับข้างหลังเนี่ยเราว่าเราสวยนะนะแต่เรามองว่าเราเนี่ยมันอยู่ไกลภูเขาดิพี่
เออ
มีใกล้ภูเขากว่านี้อีกไหม
มีที่หันหลังไปสิ
หันหลังนี่เจอเลย
เจอเลยอ่ะ
อ่าเตรียมกระดาษเตรียมปากกามาให้ดีนะครับ
รอบเลยอ่ะคุณเดี๋ยวคุณบอยหมุนไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวหมุนเนี่ยจะเจอเลย
เหมือนแค่เอื้อมอ่ะ
อ่า <laughs> ข้ามถนนเจอเลย
<laughs>
ผมถามพี่หนุ่มนิดนึงว่า
ครับ
สวยๆอย่างเงี้ยพี่หนุ่มมีสักห้าสิบแปลงได้ไหม
ไม่มีครับไม่มีคือไอเนี้ยผมทำขายมาสามโครงการแล้วไม่มีแล้วเหลือแปลงเนี้ยสองไร่
เหลือแค่นี้
แค่นี้จริง
ไม่ใช่ว่าพี่หนุ่มมีสิบแปลงแล้วบอกว่าเหลือแปลงเดียว
ๆไม่มีครับไม่มีจริง
ต่อให้มาถึงที่นี่จะมาขอดูแปลงอื่นก็ไม่มีตรงนี้นะ
ไม่มีไม่มี
ถ้ามีก็มีตรงอื่นสักนิดสักหน่อย
ไม่มี
อ่าแต่ตรงนี้สบายใจได้
ตรงนี้ไว้ใจได้
อ่ะเดี๋ยวกลับกล้องกันพี่อ่านี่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 ดูภูเขานะ
ครับ
เดี๋ยวผมต้องใช้แบบละครก่อนท่านผู้ชมอยู่เฉยๆก่อนนะฮะจะให้แผ่นกล้องจากไกลๆมาหาใกล้ๆก่อนอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อนนะนู่นๆผมดูท้ายรถผมมานะอ่าที่เขียวนี่หญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปียที่ให้วัว
ก็จะมีเสียงสวย
อ่าลมพัดสวยเลยมีให้วัวกินให้อะไรกินไม่ใช่อ้อยพอหมุนตัวข้ามมาปุ๊บพี่
ตัดแปลงงัว อ่า
นี่แปลงนี้ อ้าวพี่แล้วทำไมแปลงนี้มันไม่เขียว
แบบนี้ผมรถไถไงใส่หญ้าหญ้ามันขึ้นผมก็ไถให้มันเรียบ
อ่า ถ้าเราปลูกหญ้าก็เหมือนข้างหน้าเรา
ใช่ใช่
ข้ามถนนก็เจอเลย
เจอเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปในที่เราเราก็จะเห็นวิวนี้
วิวนี้ใช่
อ่า ใครว่าสวยพิมพ์สวยมาหน่อยขอบคุณคุณสมชายมากที่พิมพ์มาว่าไร่ละสี่แสนห้า ของอ่าพี่หนุ่มกาลันอำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะขอเบอร์ให้อย่างละเอียดเลยนะครับทีนี้แปลงที่เหลือเราอยู่เนี่ยพี่
ครับ
พี่ถ่ายให้เรียบร้อยละ
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ไฟฟ้านี่ใช่ไหมพี่
ฟ้าที่เสา
ประปา
เดินไปได้ให้
ประปานี่พี่เอาท่อมาจิ้มเปล่า
ไม่ใช่ดิเดินใต้ดินฝั่งใต้ดินมา
อ๋อมีน้ำ
มีน้ำครับเพราะข้างในนู้นมีบ้านคนข้างในนู้นมีบ้านคน
อ่า เยอะไหมพี่
มีบ้านอยู่หลังนึง
หลังนึงแต่ทางเข้านี่เป็นสิบเป็นร้อย
ใช่ เป็นนี่เป็นร้อยซอยเข้ามาก็ทางจากถนนลงจากถนนหลักก็สามร้อยเมตรเองถนนปูน
อ่า พี่ พี่เท่าไหนที่พี่บอกมีรีสอร์ทมีอะไร
นี่นู่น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 
ใต้หุบเขานี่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 เมื่อกี้ว่าภูเขาสวยแล้วนะมามุมนี้
ใต้หุบเขา นู่น อ่า มุมนี้เป็นไง
สวยเต็มพิกัดเลยอ่า
แค่เอื้อมเนี่ยแค่เอื้อมแค่จับปั๊บ
อ่าผมรู้ละไร่ละสี่แสนห้าถ้าสองไร่เท่าไหร่พี่
เก้าแสน
คูณสองเลย
คูณสองเลยครับฟรีโอนฟรีทุกอย่าง
อ่า มีน้ำมีไฟโฉนดคุดแดงค่าโอนฟรี
มีน้ำมีไฟ มีชุดแดง โอนฟรี
อ่าแล้วของอยู่ของกินของใช้แล้วพี่
โอ้โหเต็มไปหมดครับ
ไม่มี
เลยโอ้ยเพียบสิ
มีเลย
มีสิเออเน็ตก็มี
โอ้โห
ทุกอย่างครบครับ
แล้วอย่างเงี้ยพี่พวกอ่าโรงพยาบาลอะไรไกลไหม
ก็อย่างศูนย์สุขภาพประจำตำบลก็อยู่ในนิคมก็ห่างจากตรงนี้ประมาณสักกิโลนิดๆใช่แต่ถ้าตัวอำเภอด่านช้างก็สิบหกโล
กิโลนิดๆโอ้โห อ่าก็ไม่ไกลมากแล้วกรุงเทพแล้วพี่
ไม่ไกล กรุงเทพก็ร้อยแปดสิบโลจากเวกเกตนะ
สองสามชั่วโมงก็ถึง
ใช่ใช่ถนนดี
เนี่ยท่านผู้ชมเวลา เวลามาหาพี่หนุ่มนะเดี๋ยวผมจะขอเบอร์ขึ้นไปดูบนข้างบนนะสวยมาก
อ่า
ผมขึ้นไปแล้วสวยสวยสวยบรรยากาศดีมากเลยอ่าแล้วบ้านคนนี้ไม่ใช่หลังสองหลังนะ
ใช่ ใช่
เยอะมาก
ตามทางนี้ก็เต็ม
อ่าพี่หนุ่มแล้วภูเขาเงี้ยมันมีชื่อไหม
อันนี้ห้วยขมิ้นครับฝั่งนี้ก็เรียกห้วยขมิ้น
ห้วยขมิ้น
ใช่
อื
ชื่อห้วยขมิ้น
ม
ออกไปทางบ้านไร่อุทัยได้
สะ พี่จริงไหมครับว่าแถวเนี้ยภูเขาสามร้อยหกสิบองศาล้อมเราไว้หมดแล้ว
ใช่เราหมดแล้ว
อ่ะเอ๊ะพี่หนุ่มแล้วอย่างนี้คนมาปลูกบ้าน
ครับ
ช้างที่มันอยู่บนภูเขามันจะลงมาไหม
ไม่มีมีที่ไหนแล้วผมมามาสามปีไม่เจอช้างเจอสวนสักตัว
ไม่มี ไม่มีสัตว์ป่า
มีแต่เสียงไก่ป่า
อ่า สัตว์ป่ามีตัวเล็กๆอ่า
ไม่มีนะครับ ใช่ไม่อยู่ทางนู้นอยู่ทางเอ่อไปทางการทางนู้น
อืม
ทางห้วยขาแข้งนู่นแต่นี้ไม่มีมาแล้วครับ
แถวนู้นแถวนี้มันไม่มายุ่ง
มันชื่อด่านช้างก็จริงแต่ไม่มีช้างสักตัวเนี่ย
มันเป็นสมัยเรียกชื่อโบราณโบราณ
ใช่สมัยก่อนใช่สมัยก่อน
อ่า พี่หนุ่มเข้าไปในที่กันนิดนึงนี่ดินเดิมๆเลยนะครับเท่าถนนเลย
ครับผม เดิมๆครับ ดินดีถ้าขุดเนี่ยถ้าขุดข้างล่างสีเข้มเลย อันนี้ดินมันโดนแดดโดนหญ้าอะไรไง
ทำไม ทำ ทำไมล่ะพี่
ก็มันไม่เคยปลูกอะไรไง
อ่าไม่ใช่หรอกพี่หนุ่มพี่หนุ่มมาประมาณนี้ก็พอละเดี๋ยวผมจะหันกล้องเขาจะได้เชื่อว่านี่พอหันกล้องปุ๊บที่เรานี่
ใช่ นี่
มันก็เป็นมุมนี้เขียวอย่างนี้เลยนี่แค่นั้นเองนี่นี่นี่ความสวยยังอยู่เหมือนเดิมแค่พี่เขาเนี่ยไถที่ให้เรียบ
ใช่ ใช่ หายเรียบ
อ่าแล้วก็ไม่ได้ปลูกหญ้าความสวยเหมือนกันถ้าจะมาปลูกหญ้าปลูกอะไรนี่ได้หมดเลย
ได้ปลูกทำไมล่ะปลูกอย่างอื่นดิ
พี่แล้ว ปลูกต้นมงต้นไม้ได้หมด
เออ
พี่หนุ่มแล้วอย่างเงี้ยคนมาอยู่เนี่ยปลูกบ้านอยู่เนี่ยน้ำท่าเนี่ยมันจะแรงตลอดทั้งปีไหม
น้ำทางหมู่บ้านถามว่าจะแรงตอนทั้งปีมันก็ มันก็มีบ้างอะน้ำบาดาลอะมันใช้ชุมชนหมู่บ้านชุมน้ำบาดาลชุมชนก็มีบ้างแต่ทีเนี้ยปัญหาเราก็คือว่าหนึ่งเราปลูกบ้านเราต้องมีถังเก็บน้ำ
เก็บไว้
นะ
อื
สามเราว่าเราอยู่เนี่ยสามพันลิตรใช้ทีห้าวันยังไม่หมดเลย
ม โอ้โหคือเอาง่ายๆใช้มากเก็บมากใช้น้อยเก็บน้อย
ถูกไหม เออใช่มีถังเก็บ
แล้วตรงข้ามบ้านนี่นะออกไปนี่เลี้ยวซ้ายเนี่ยบ้านคนทั้งบอกอย่างที่บอกเต็มไปหมด
ใช่
มันจะลงจากข้อเสียมีอยู่ข้อเดียวพี่ที่ผมเห็นลงจากถนนคอนกรีตลงมาเนี่ยสักสามร้อยเมตร
ใช่
เป็นถนนลูกเขาเรียกว่าลูกรัง
ลูกลังสักประมาณสัก ห้าสิบเมตรสามสิบเมตรแค่นั้นแหละ
อ่าก็ นั่นแหละก็มาถึงเลย
ถึงเลย
อ่าในระหว่างนี้พี่โอ้โหท่านผู้ชมนี่เขาขอขอเบอร์พี่กันมาเต็มหมดเตรียมจดนะผ่อนหรือไม่ผ่อนยังไงไม่รู้โทรมาหาพี่เขาก่อนโทรมาโทรมายังไงโทรมาพี่เขาใจอ่อนเอ้พี่หนุ่มอย่างนี้ใช้เงินวางจองเยอะไหม
ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ครับสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
คือคือมาชมถูกใจวางสิบเปอร์เซ็นต์นัดเลยสองวันสามวันโอนเพราะโฉนดเป็นพร้อมโอนอยู่แล้ว
โฉนดสีแดงคุดแดงพร้อมโอน
คุดแดงพร้อมโอนเลยสองไร่
มาดูวันนี้อาทิตย์หน้าโอนได้
ได้เลยมาดูเสาร์อาทิตย์วันจันทร์นัดโอนอังคารนัดโอนได้เลย
มาดูเช้า อื
ของประจำสิบเปอร์เซ็นต์พอ
ม อ่ะผมนิดนึงพี่ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าพี่ขายอยู่ไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น สองไร่ก็ เก้าแสน
ก็เก้าหมื่น
สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าหมื่น
ใช่
วันนี้พี่สมมุตินะผมเป็นลูกค้า
อืม
ผมมี เจ็ดหมื่น
ก็วางเจ็ดหมื่นแล้วก็อ่านัดอีกสามวันโอนจบ
ถ้าสามวันผมยังหาไม่ทัน
ก็มองมากับวันไหน
สิบวันสิบห้าวันได้
ได้
พี่ไม่ใจร้าย
ไม่ใจร้ายไม่ใจร้าย
คุยได้หมดเลย
คุยได้คุยได้คุยได้
แล้วสมมุติพี่ไหนๆก็ผมเอาเข้าวันนี้พี่ผมเข้าข้างคนซื้อ
อืม
ปรากฏว่ามาแปลงเนี้ยผมชอบนะแต่อยากจะหาที่ชอบมากกว่านี้อีก
อืม ก็
อยากมีอีกไหม
ก็เดี๋ยวพาไปดู
คล้ายๆนี่ไหม
ก็ไม่มีแล้วอันเนี้ย
แล้วพี่พาไปดูอะไร
ก็ดูที่ไง
มันมันกี่ไร่ล่ะ
ก็มีสองไร่ไร่ครึ่งอย่างเงี้ย
ไกลกันมากไหม
ก็ก็ประมาณกิโลหนึ่ง
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
อ่ามีให้เลือก
มีให้เลือก
คืออย่างนี้ที่ผมถามพี่บางคนก็บอกโอ้โหไปไปหาตาหนุ่มนี่เดินทางไปร้อยกว่ากิโลไปที่แปลงเดียวไม่ชอบแล้วกลัวผิดหวัง
อ่า อ่า
ยังมีติดไม้ติดมือได้
มีไว้ในมือได้ถ้าชอบ
ถ้ามันยังอยู่
ถ้ายังอยู่ใช่ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
อ่าแต่ถ้ามีคนมาซื้อไปก่อนก็กลับบ้านมือเปล่า
ก็จบไปผมก็ คือก่อนงี้ว่าก่อนมาโทรหาผมก่อน
อ่า
โทรมาถามมันก่อนโทรมาสอบถามมันก่อน
อ่ะ เดี๋ยว อ่าเนี่ยผมจะขอเบอร์พี่แล้วฝาก เอฟ ซี นะครับสองสาม สองสามด้านหนึ่งใครมีกระดาษไปเอากระดาษมาจดไปเอาปากกามาจดแต่ที่สำคัญเนี่ยผมขอเบอร์พี่เขาเนี่ยฝากพิมพ์มาหน่อยฝากพิมพ์เบอร์พี่หนุ่มมาเนี่ยในในในสื่อเนี่ยผมไลฟ์สดอยู่ทั้งหมดเลยนะครับคนข้างหลังมาจะได้เห็นและอย่างหนึ่งเนี่ยจะได้แบ่งปันกันอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะให้พ่อให้แม่ดูว่าเอ้ยเนี่ยฉันไปเจอ ตาหนุ่มกาลันมานี่โอ้โหที่เขาสวยมากวิวสวยแล้วไม่ได้มีเยอะด้วยอ่าโชว์ให้เห็นแล้วกันอ่ะเบอร์พี่หนุ่มเบอร์อะไรอะครับ
เบอร์ผมนะครับศูนย์เก้าห้า สี่ห้าศูนย์ห้าสองสามสาม
อีกสักรอบหนึ่งสิครับพี่
ศูนย์เก้าห้าสี่ห้าศูนย์ห้าสองสามสาม
อ่าถ้าใครพิมพ์ไม่ทันนี่เดี๋ยวขอให้เรื่อยๆนี่เนี่ยมี เอฟ ซี เข้ามาใหม่ทางไลฟ์สดก็ถามผมผมเดี๋ยวผมก็โดนด่าอีกเขาถามกันว่าอยู่ที่ไหน
อ่าคือตำบลนิคมเกษียว อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีที่โฉนดกุดแดง
อ่ะ โฉนดคุดแดง
ใช่
แล้วไม่ต้องกลัวนะพี่ผมมารีวิวให้พี่หนุ่มเนี่ยโอ้โหเพียบเลย
โอ้กี่ปีแล้วสองปี
สองสามปีแล้ว
สามปีแล้ว
แล้วขายกันหมดแล้ว
ใช่
ซึ่งการันตีให้ได้ไม่ได้เข้าข้างพี่แต่ว่าพี่เนี่ยซื้อจริงขายจริง
ใช่
คุดแดงก็คือคุดแดงไม่ใช่ว่าคนซื้อเนี่ยตอนทำสื่อบอกคุดแดงพอมาถึงบอกคุดสีตก
สีตก
ไม่มีคุดไม่ได้
ผมไม่เคยทำไม่มีคุดผมทำมีคุดแดงอย่างเดียว
อ่าโอนซื้อขายได้จริง
ใจจริง
สมมติพี่วาง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ให้เวลาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่เหลือไปโปะเงินที่ไหน
ได้ โอนที่สำนักงานที่ดินเดิมบาง
เท่านั้น
เท่านั้น
ที่อื่นไม่
โอนที่สำนักงานที่ดินเท่านั้นไม่มีโอนปั๊ม
ไม่มี
ไม่มีโอนปั๊มไม่มีโอนปั๊มไม่มีโอนร้านส้มตำไม่มีโอนร้านก๋วยเตี๋ยว
<laughs> แล้วโอนเสร็จปุ๊บเป็นชื่อใคร
<coughs> ชื่อลูกค้าเลย
ไม่ใช่เป็นชื่อพี่เหมือนเดิม
จะเป็นชื่อผมเพื่ออะไรเรา
อ้าวก็เราได้เงินแล้วใช่ไหมอ่าโอ้โห
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ ไปโอนสำนักงานที่ดินเลยแล้วก็เป็นชื่อเลย
อ่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนะเมมชื่อพี่หนุ่มไว้เมมไม่เถอะอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ที่เออผมถามพี่นิดนึงทำไมช่วงหลังพี่ไม่ค่อยมีที่ขาย
หายากไม่ค่อยมี
ไม่มี
มีแต่ไม่สวยมีเป็นทางน้ำมั่งพี่ไม่สวยมัน
เฮ้ยพี่ไม่สวยก็หลับหูหลับ
ทำเลไม่ได้เราก็ไม่อยากมาขาย
หลับหู หลับหูหลับตาขายไป
ติดอ้อยบ้างอะไรโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลูกค้าคืออยู่แล้วอันตรายไม่ดี
ทำ อ
คือเราเราขายของเราไม่ได้ขายแล้วจบ
ื ม พูดง่ายๆคือไม่ได้สักแต่ว่าขาย
ใช่ลูกค้าอยู่เราเป็นปีสองปีสามปีตั้งแต่ผมทำที่มาลูกค้าก็ยังอยู่กันนะ
อ่า ก็คือ
เราก็มาดูแลมั่งขี่รถมาดูมั่งโครงการนี้
อยู่ บางคนชั่วชีวิต
ใช่บางคนมาซื้อไว้ยังไม่ทำอะไรเลยสองปีแต่ก็มีนะอย่างหน้าเนี่ยหญ้าจนขึ้นเต็มไม่ทำอะไร
อืม อ่ะพี่พี่หนุ่มยืนเฉยๆก่อนนะเดี๋ยวลูกค้าก็หาว่าผมตัดต่อ
อย่างเงี้ย อืม
มุมข้างหน้าเนี่ยเป็นภูเขาอีกหนึ่งลูกที่มีหญ้าเนเปียอยู่ข้างหน้าแต่แปลงพี่หนุ่มผมพูดซ้ำคือพี่แกไถแต่อย่างที่บอกนี่
อืม อืม ข้าง
ด้านข้างพี่หนุ่มนี่โอ้โหข้างนี้พี่ก็หล่อเลย
ๆอืม
<laughs> ภูเขายังอยู่
<laughs> อยู่
นี่พอมาข้างหลังนะครับพี่หนุ่มยืนอยู่นี่นะภูเขาก็ยังอยู่นะครับนี่รอบด้านเลยนะครับ พี่อย่างนี้ฮะ ผมถามนิดนึงเดี๋ยวกลับมามุมเดิมโจรขโมยเป็นไงบ้าง
ไม่มีครับไม่มีไม่มีคือที่นี่ไม่มีพวกเด็กแว้นถูกไหมคนทำผมทำไร่ทำเกษตรกัน
อ๋อ
ชาวบ้านออกทุ่มสองทุ่มก็นอนกันแล้ว
เด็กแว้นไม่มี
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
คือง่ายๆก็คือ
แล้วก็ขโมยไม่ต้องมีมีเพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านดูแล
แล้วที่ผมพยายามจะพูดซ้ำว่าไม่ได้มีแค่หลังเดียว
ใช่
เป็นสิบหลังหลายสิบหลังเลย
ใช่
อ่ะพี่บางคนเขาอยากจะรู้ว่ามันอยู่ใกล้อะไรบ้าง
อันเนี้ยเหรอก็จะไปพุเตยก็ใกล้ไปอุทัยก็ใกล้ จะขึ้นเหนือก็ได้นะไปทางเหนือก็ได้นะ
ได้หมดเลย
ไปเมืองกาญก็ได้นะก็ห่างประมาณร้อยโลไม่จากนี้ไปเมืองกาญ
แล้วถ้าอยากจะจับพิกัดล่ะพี่
ก็ ถ้าจะมาที่เนี่ยถ้าไม่โทรหาผมก็ก็จำพิกัดวัดพระธาตุมหาพรหม
วัดพระธาตุมหาพรหม
อ่าจุดศูนย์กลางแล้วก็โทรหาผม
แต่ ผมแนะนำ ต้องควรโทรหา
โทรหาผมก่อนดีกว่า
เพื่อจะได้มาเดินชมกันไม่งั้นเดี๋ยวมาแล้วก็
อ่าได้เจอตัวจริงกัน
อ่าเดี๋ยวก็จะหลง
ใช่ใช่
อ่า คุณวิพาดาเขาขอเบอร์พี่มาอีกรอบรอบหนึ่งเขาบอกว่าพิมพ์ไม่ทันขอจะช้าหน่อยพี่
ศูนย์เก้าห้า สี่ห้าศูนย์ห้าสองสามสาม
อ่า
ศูนย์เก้าห้าสี่ห้าศูนย์ห้าสองสามสาม
โทรได้ทุกวันเลยไหมพี่
โทรได้ทุกวันครับทุกวันทุกวันคุยได้ทุกวัน
แล้วนัดชมล่ะ
แล้วชมก็ทุกวันครับต้องบอกล่วงหน้าชุดจะมาพรุ่งนี้วันนี้โทรมาแจ้งผมแล้วพรุ่งนี้มาอย่างเงี้ย
อ่ะ
แต่บางคนจะโทรมาถึงแล้วโทรหาผมแต่ไม่เจอผม
คือเรามาไม่ทัน
<laughs> ใช่
อ่าพี่หนุ่มอยู่ไกลไหมครับขอโทษฮะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลก็ห่างจากนี่มันแปดสิบโลเหมือนกัน
อ่าก็ขอเวลาหน่อย
เออเวลาเดินทาง
ขอเวลาในการเดินทาง
ใช่
อ่าอ่าเราพี่หนุ่มก็รับปากแล้วว่าน้ำป่าไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่มีท่วมครับไม่มีน้ำหลากไม่มีน้ำท่วม
น้ำท่วมไม่ต้องกลัว แล้วแถวเนี้ยพี่เขาเผาไร่อ้อยไร่นา
ไม่มีครับ เออส่วนใหญ่ผมซื้อที่เนี่ยจะไม่ติดกับอ้อย
ไม่มี
แล้วอ้อยข้างในนี้จะอย่างนี้อ้อยเนี่ยเขาไม่เผาที่เนี่ยเพราะว่ามันขายได้ทั้งใบ
อืม
เวลาเขาตัดอ้อยเขาจะมีรถม้วนใบ
อ่า
ขายได้ทั้งใบ
คือไม่ง่ายไม่ทิ้งมลภาวะไว้
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งไม่มีครับ
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะพี่นะว่าข้างหลังพี่ไม่ใช่อ้อย
หญ้าลิเปีย
อ่า
พอตัดแล้วก็ขึ้นใหม่ตัดก็ขึ้นใหม่
สบายใจได้
ให้งัวแล้วมันไม่สูง
หญ้าเนี่ย หญ้านี่
มันไม่สูงเหมือนอ้อย
หญ้านี่เผาไหมพี่
ไม่เผาครับตัดครับตัดให้งัว
ก็สูงประมาณนี้แหละ
กินสดกินสดถูกประมาณนี้ครับแล้วก็มันก็ตัด
อ่า
ตัดมันก็แตกใหม่
พี่ อ่าก็คือตัดให้มันแตกแล้วก็เอาไปให้วัวกินอยู่เรื่อยๆ
ให้งัวกินใช่ใช่
พี่ผมถามอีกครั้งหนึ่งเขาพิมพ์มาใช่เบอร์นี้ไหมศูนย์
ครับ
เก้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง สาม สาม
ถูกต้องครับ
เบอร์นี้เลยอ่า
ครับ
แล้วพี่สมมุติว่าบางคนนี่นี่เขาอยากจะมาชมพี่เนี่ยรู้แล้วเราว่าสี่แสนห้าต่อไร่สองไร่เนี่ย
อืม
เก้าแสน
ครับ
อ่าแบ่งขายไหม
แบ่งไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันต้องขายยกสองไร่แบ่งแล้วมันไม่สวยคือแบ่งแล้วมันไม่สวยนอกจากคือมาด้วยกันแล้วแบ่งกันเองซื้อแบ่งกัน
เพราะโฉนด อ่า
นะ
คือญาติพี่น้องมาเพื่อนฝูงมามาซื้อ
อืม ก็มารวมกัน
แล้วแบ่งกันเอง
ใช่
ของพี่เนี่ยครับแปลงเนี้ยสองไร่เนี่ยหน้ากว้างประมาณกี่เมตร
ครับ หน้ากว้างอยู่ประมาณ สี่สิบเมตร
อ่าท่านผู้ชมสังเกตเสาไฟต้นนู้นนะที่อยู่ในกล้องเนี่ยนะพี่
ลึก ลึกประมาณเจ็ดสิบสองเมตร
สี่สิบ
ลึกประมาณเจ็ดสิบสอง
เอาง่ายๆสี่สิบกว่าคุณเจ็ดสิบกว่าแล้วกัน มาถึงเสามาถึงเสาไฟต้นนี้
สองไร่ ใช่
อ่าสังเกตเสาไฟนะครับจะมีโซลาร์เซลล์แต่ตรงนี้มันจะเป็นป่านิดนึงแต่มีเจ้าของนะพี่นะ
อ่า มีเจ้าของไม่ใช่ว่าที่ไม่
อ่าเขาซื้อไปหมดแล้วนี่แล้วข้างหลังนู่นเอาง่ายๆเลยที่ที่พี่ปรับไว้หมดเลยอ่าไถไว้หมดเลยนี่ยันยันที่ง่ายๆเลยที่ที่โล่งๆทั้งหมดเลยพี่หนุ่มแล้วอย่างเงี้ยผมถามนิดนึงว่ามันใช้ดินที่เขาเรียกว่าดินดินทรายไหม
ใช่ อันนี้จะเป็นดิน ไม่ใช่ทรายครับที่นี่จะเป็นดินทรายดินกรวด
ดินกรวด
ดินกรวดปลูกหมอกปลูกทุเรียน
ทุฮะ
ปลูกทุเรียนดินโป่งอ่ะ
ดินโป่ง
ดินกรวดโป่งเม็ดเล็กๆไข่ปลา
ที่มีพง พงอากาศเยอะๆ
ใช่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 
อ่า พี่บอกว่าแถวนี้ปลูกทุเรียนหมายความว่ายังไงอะ
แถวนี้ปลูกทุเรียนกันเยอะ
เยอะ
ปลูกผลไม้กันเยอะทุเรียนลำไยเงาะ อินทผลัม
อื
เอ่อฝรั่งมะม่วงเนี่ยปลูกเยอะครับ
ม เอาง่ายๆผลไม้ที่มีรสชาติกลมกล่อม
กลมๆที่เนี้ย
ที่นี่ได้ปลูกไว้หมดแล้ว
ปลูก ใช่ที่ปลูกหมดแล้ว
อ่า พี่มี เอฟ ซี ถามมาว่ามันอยู่เหนือเขื่อนหรือเขื่อนกระเสียวอะนะ
ครับ
เหนือหรือใต้เขื่อน
เหนือเขื่อนครับ
เหนือเขื่อน
เหนือเขื่อนครับ <coughs> สูงสูงกว่าเขื่อน
เขื่อนสมมติเขื่อนแตกเราไม่ตาย
ไม่ตายดิเขื่อนน้ำไหลข้างล่างเราอยู่บนเขื่อน
อ่า รอดตายได้เลย
แล้วลอยตายได้เลย
ซึ่งจริงๆมันก็ไม่แตก
ไม่แตกหรอกครับ
เอ๊ะพี่ตรงนี้นึงกระซิบนิดนึงตรงไหนที่เขาบอกว่าดาราเนี่ยชอบมากันเต็มไปหมดเลย
แถวหน้าเขื่อนแถวแถวหน้าเขื่อนนั่นที่มีเอ่อเย็ดแคมป์อ่ะ
อ๋อลิปออย
เย็ดแคมป์ของลิปออยไง ถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าเป็นแนวแนวกลางเต็นท์ริมบึงริมน้ำมันจะอยู่หน้าเขื่อน
อ่าแต่เราเนี่ยได้ความสูงได้ภูเขาอ่า
ไม่ได้อยู่บนเขื่อน อืม
อย่างที่ของพี่หนุ่มเนี่ยพี่หนุ่มหันหันหลังไปทางไอ้ภูเขาเขียวๆเนี่ยไอ้ย่าเนเปียงพี่เนี่ยทิศอะไรพี่
หันหน้าเนี่ยหันหน้าไปทิศใต้
ทิศใต้
อ่าย่าลิเปียได้ทางทิศใต้
เฮ้ยทิศรับ
ข้างหลังคุณบอยเนี่ยทิศเหนือ
ทิศรับทรัพย์เลยพี่
ใช่แล้วภูเขาไง
อ่า
หน้าภูเขาหลังเขาข้างเขา
อ่าตอนเนี้ยลมมันจะมาจากเหนือใช่ไหมพี่
ใช่ครับลงมาจากเหนือใช่
หน้าหนาว อ่าแต่ถ้าหน้าฝน
หน้าฝนก็ลงทางใต้แต่ทีนี้ลงมาทุกทิศครับมันโล่ง
อ่าโอ อ่ะโอเคครับ
มันโล่ง
เอฟ ซี หลายๆคนเข้ามาผมขออนุญาตพูดซ้ำนิดนึงอย่าเพิ่งรำคาญผมนะครับบางคนเพิ่งเข้ามาแปลงเนี้ยสองไร่นะครับนิคมเกษียวด่านช้างสุพรรณไร่ละสี่แสนห้าสองไร่ก็เก้าแสนนะครับวางจองกับพี่เขาสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสิบเปอร์เซ็นต์ก็เท่าไหร่ก็ลองคุยเอานะครับเป็นโฉนดคุดแดงการันตีว่ายังไงก็แดงนะครับไม่มีสีอื่นแน่นอนนะครับ
นัดโอนได้เลย ครับ ใช่
ห่างจากกรุงเทพประมาณสักสามชั่วโมงหรือร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบกิโล
ร้อยแปดสิบโลใช่
ห่างจากด่านช้างก็เกือบเกือบ
สิบหกโล
เกือบยี่สิบกิโลอะ
อ่าเข้ามาในคมตัวดันช้าง
อนามัยไม่ไกลโรงเรียนม
มีหมดมีทั้งมัธยมมัธประถม
ชื่อโรงเรียนอะไรพี่
มีโรงเรียนมัธยมวัดด่านช้างวิทยา โรงเรียนอนุบาลเรียนประถมก็นิคมเกษียวหนึ่งสอง
ไม่ไกล
ไม่ไกล
อ่าอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านข้อเสียในสายตาผมมีข้อแค่ข้อเดียวจากถนนคอนกรีตลงมาถึงหน้าแปลงเราก็ประมาณสักไม่กี่ร้อยเมตร
ครับ อืม
ไม่ไม่ถึงสามร้อยอะ
ไม่ถึงสามร้อย
ประมาณนั้นนะครับแล้วเบอร์พี่หนุ่มนี่นี่จดไว้เลยไม่ไม่ให้ดีนี่เบอร์นี้นี่ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง สาม สาม สุดท้ายพี่หนุ่มมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหม็
ก ลูกค้าท่านใดที่ติดตามคุณบอยอยู่แล้วดูอยู่นะครับถ้าสนใจงั้นรีบโทรมานะครับที่ตอนนี้มันมีน้อยแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยมีเจ้าของอยู่กับที่ธรรมชาติอยู่วิวธรรมชาติเออเพราะเราไม่รู้อนาคตมันจะมีอะไรเกิดขึ้น
อื ม อ่ะ
แต่ถ้าข่าวว่าเออโรคลงโรคร้ายจะมาอีกแล้วเราก็มาจับจองมีที่ว่าเผื่อเราจะหนีทางนู้นมาอยู่ทางนี้พักอาศัยหรือมาพักชั่วคราวมาหาอากาศบริสุทธิ์อยู่หนีความวุ่นวายเหมาะครับที่นิคมเกษียณเหมาะ
อ่ะพี่หนุ่มเดี๋ยวผมถามก็ถามผมจะลงไลน์แล้วเอิญ เอฟซีถามมาคุณวิภาดาถนนนี่มีโครงการจะเทปูนเข้ามาไหมพี่
ครับ เออนี่ถนนนี้อยู่ที่อบตครับเรายกให้อบตเป็นเป็นถนนสาธารณะ
ทางหลวงสาธารณะ
ใช่อันเนี้ยคือทุกที่พัฒนาหมดแหละแต่อยู่ที่งบ
อ่า
งบมันจะมามากน้อยแต่ที่เนี่ยเขาพัฒนาถนนเนี่ยทุกซอยครับเขาเฉลี่ย
มา
ปีหนึ่งทำห้าสิบเมตรลาดปูนนะนะ
กระจาย
กระจายเขาไม่ได้ทำจุกใดจุกหนึ่ง
อ่า อ่ากระจายมันมันมีหลากหลายซอย
นะ ใช่ที่มีหลายซอย
อันนี้เรียกว่าซอยอะไร
อันนี้ซอยห้าเหนือ
ซอยห้าเหนือ
ซึ่งเป็นซอยทางเหนือซอยสุดท้ายแล้วเป็นซอยที่ใกล้เขาที่สุด
อ่า โอเคครับภูเขารอบล้อม
รอบล้อม
ทีนี้ผมถามพี่หนุ่มอีกนิดนึงอ่าพี่หนุ่มเดี๋ยวเปลี่ยนมุมนิดนึงจะให้ดูภูเขาข้างหลังว่าจะลงลายแล้วมันมีคำถามที่พี่พูดคาราคาซังให้คาใจไว้ว่า
ครับ <laughs>
ไอ้โรคร้ายมันคือยังไงพี่
ก็เลยข่าวช่วงนี้อะไรไวรัสมาอีกแล้ว
ไวรัสมา
ไวรัสพันมงพันใหม่มาอีกแล้ว
มาอยู่ตรงนี้แล้วไม่ติดไวรัสเหรอ
คือคือคือตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งธรรมชาติที่ธรรมชาติจริงๆสอง มันไม่ใช่ชุมชนแออัด คนไม่ได้พลุกพล่าน
อืม อากาศเปิด
อากาศเปิดแล้วบรรทัยเทดีคนที่ต้องการมาพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์หนีฝุ่นเอ่ยหนีน้ำท่วมเอ่ยหนีเชื้อโรคต่างๆมาพักผ่อนอยู่นี่
อ่า อืม อยู่แล้วเหมาะ
เนาะยิ่งเอ่อคนที่มีพ่อแม่ผู้สูงวัยเนี่ยผมเห็นเยอะนะตั้งแต่ผมทำที่มาส่วนมากจะมาซื้อแล้วก็ให้พ่อแม่มาอยู่
อ่า อภัย
ลูกพอวันหยุดก็ลูกก็มาพ่อแม่ก็มาอยู่พักอาศัยอยู่นี่มีทุกอย่างครบไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตของกิน
มัน
มาเรียกว่ามาฟอกอากาศ
อ่ามาเปลี่ยนอากาศมาสูดอากาศ
อ่า
ที่พี่บอกว่าพ่อแม่เอาพ่อแม่มาอยู่นี่ไม่ได้พ่อเอาไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เอามาทิ้งนะ
ไม่ได้มาทิ้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ครับส่วนใหญ่นะคือพอปลูกบ้านดูกับธรรมชาติปลูกต้นไม้พ่อแม่ก็ได้การปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆ
อ่า ออกกำลังกาย อ่า
แล้วอยู่กับธรรมชาติผมเห็นหลายรายนะผมเห็นตั้งแต่ผมทำที่มาเนี่ย
เขาเขาเรียกว่าเอาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาอยู่ในสถาน
มาฟื้นฟูมาฟื้นฟูมาพักมาเรียกว่าพ่อแม่ไม่ได้ทำงานแล้วอะ <coughs> อ่า
มาอยู่ในสถานที่มีความสุข อ่าพี่อีกนิดนึงข้างหลังผมพูดไปแล้วล่ะแต่ผมขออนุญาตซ้ำข้างหลังเนี่ยต้นไม้มันบังพี่
ครับ ครับ
สักสามสิบหลังได้ไหม
ข้างในนะเกินครับ
เกิน
เกินเกินเกิน
ท่านท่านผู้ชมจำไว้นะข้างหลังเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยเนี่ย
เกินเกิน แต่ถนนออกไปขึ้นเป็นเนินขึ้นไปนะที่มีทั้งน้ำอ่ะ
อ่า
ทั้งน้ำบาดาลนั่นน่ะน้ำบาดาล
กลุ่มหมู่บ้านกลุ่มโฮมสเตย์
จม อ่ามีหมดเลย
กลุ่มรีสอร์ททั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสบายใจได้อ่ะพี่หนุ่มก่อนที่ผมจะลงไลฟ์ผมขออนุญาตขอเบอร์พี่หนุ่มอีกสักรอบเดียว
ใช่ใช่ ใช่ เบอร์ผมนะครับศูนย์เก้าห้าสี่ห้าศูนย์ห้าสองสามสาม
โทรมาได้ตลอดเลยแล้วท้าทายนิดนึงว่าหมดแล้วหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ไม่มีนะพี่หนุ่มนะสมมติพี่หนุ่มคนมาดูแปลงเนี้ยมาดูกับพี่หนุ่มตรงนี้แล้วนะพอพี่หนุ่มบอกว่าขายแล้วนะนู่นเดี๋ยวโยกไปแปลงข้างๆนู้น
ไม่มีครับ ไม่มีไม่มี
เพราะมันไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มี
มันหมดแล้ว
หลังจากตรงอื่น
อ่าที่อื่นยังพอมีบ้าง
ใช่แต่ตรงเนี้ยผมการันตีว่า สวยร้อยจริงๆใช่
ต้องมาชมด้วยตัวเอง เชียร์มีเชียร์เป็นพิเศษไหมพี่ว่าต้องมาเจ็ดโมงเก้าโมงสิบโมง
ไม่ไม่ไม่โทรบอกก่อนถ้าจะมาโทรบอกก่อนขอความกรุณาโทรแจ้งล่วงหน้า
พี่ พี่หนุ่มไม่ไม่เลือกเวลาที่ว่า
ไม่เลือกไม่เลือก
คนชมแล้วสวยสุดเหรอ
คุณจะมาวันนี้แล้วพรุ่งนี้นัดดูคุณจะมานอนคืนนี้ที่นี่ก็ได้มีที่นอน
อื
คุณจะมาดูอากาศคือเป็นยังไงมานอนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อก็ได้โทรมาบอกผมมีที่พักมีอะไรให้
ม นอนที่ไหนพี่
ที่นิคมเนี่ยมีรีสอร์ทมีอะไรครับที่นี่
อ่า พี่ เอฟ ซี ถามมาว่าชื่อหมู่บ้านอะไรแถวนี้
ชื่อตำบลครับตำบลนิคมเกษียว
มีชื่อหมู่บ้านไหม
ไม่มีครับไม่มีบ้าน
เขาเรียกห้วยขมิ้นหรือเปล่าแถวนี้
เขาเรียกเขาคือเขาห้วยขมิ้นแต่ตำบลน่ะไอ้ตรงเนี้ยจริงๆผมเรียกนิคมเจนมันขึ้นตำบลนี่ห้วยขมิ้น
เขา อ๋อ
ออกไปทางตำบลเนี่ยอบตมันออกทางพุเตยไง
ครับพี่ แล้วเวลาคนมาอยู่เนี่ยพี่ถามเนี่ยมันจะลงไลฟ์แล้วลงไม่ได้สักที
อ่า
เอฟ ซีเขาถามมาขึ้นไปหาหน่อไม้บนภูเขาได้ไหม
<laughs> ได้ครับถ้าคุณมีความชำนาญพอ
แล้วเขาไม่จับเหรอ
แต่ถามใครจะมาจับเราไม่จับเป็นป่าไม้ป่าไม้เราไม่ไปฆ่าสัตว์หน่อไม้ธรรมชาติมันไม่ได้
ขึ้นไปเดินเล่นๆได้
ต้นไผ่มันไม่ได้ต้นไผ่อนุรักษ์
อ่า
ไม่ได้ต้นไผ่ที่จดทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นเป็นของป่าหากินอะ
อ่ะโอเคครับ
ที่เนี้ยคือหนึ่งหน่อไม้สองอย่างหน้าถ้าหน้าเอ่อ ไอ เห็ดอะเห็ดโคนอะ
อ่าอ่า
เนี่ยได้กินแน่
อ่ะโอเคครับยังไงอย่าเพิ่งเชื่อเราสองคนให้
ลองมาดูด้วยตาเองตัวตา
ให้มาดู แล้วมาถึงปุ๊บนะผมท้าทายท่านผู้ชมนะฮะถ้าซื้อจริงนี่มาถึงปุ๊บเจอหน้าพี่หนุ่มนี่ตาหนุ่มไหนขอดูโฉนดหน่อยสิ
เออ
เอาโฉนดคู่แดงมากางกันเลย
ใช่
ถ้าไม่มีโฉนดอย่าซื้อ
อย่าซื้อใช่
อ่าถ้ามาถึงปุ๊บไม่มีน้ำประปาอย่าซื้อ
อย่าซื้อ
ถ้าไม่มีไฟฟ้าอย่าซื้อ
ใช่
ถ้าไม่มีภูเขาอย่างที่เห็นในกล้องอย่าซื้อ
ผมคงไม่ยกภูเขาหนี
อ่า <laughs> ภูเขาหนีไม่ได้พี่ความสวยอย่างนี้ภูเขามันจะเปลี่ยนไปแค่อย่างเดียวคือฤดูใบไม้
<laughs> อ่าตามสีของมันแดดบางครั้งเจอแดดก็สวยนะทั้งแดดส่องช่วงมีที่ร่มมีที่แดดภูเขามันซับซ้อนไง
อ่า โอ้
เขามันซับซ้อน
พี่ผมว่าหน้าฝนนี่สวยมาก
สวยมากครับน้ำฝนสวยมาก
สุด สุดๆแห่งความสวย
ใช่เขียวขจี
อ่ะบางคนเนี่ยสมมติจะมานะมาเจอพี่หนุ่มเนี่ยขอดูภาพถ่ายของพี่หนุ่มเนี่ยหน้าฝนน่าจะพอมีอยู่จะให้ดูความเขียวว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ เออ ใช่คือเอาวิดีโอมาเทียบที่จริงเออดูในวิดีโอแล้วก็จริงเหมือนกันไหม
อ่ะพี่ อาโอ้ที่พี่มันเหมือนสองบรรยากาศหันหลังเป็นภูเขาอีกแบบหนึ่ง
เอ่อ ใช่ เออ
ไปมุมนี้ก็เป็นภูเขาอีกแบบหนึ่งเป็นภูเขาสลับซับซ้อนแต่สวยหมดเลย
ใช่ภูเขา ซับซ้อนใช่ครับ ไม่อันตรายที่นี่ไม่อันตรายครับชาวบ้านมีสายอัธยาศัยดี
อ่ะ อ่ะโอเคครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากขอให้ใครก็แล้วแต่แล้วนะที่ชอบแปลงนี้แล้วถูกโฉลกถูกใจแล้วก็เชื่อมั่นว่าเราสองคนเนี่ยไม่โกงนะครับมาได้เลยมาหาพี่หนุ่มได้ตลอดเมมชื่อไว้เถอะคุณหนุ่มกาลันพี่หนุ่มกาลันนี่ตัวจริงเสียงจริงในด้านที่สวยๆแห่งด่านช้างนะครับสุพรรณบุรีนะครับการันตีได้เลย อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากนะครับ ขอให้เป็นการขายไวๆนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมกัน